สนับสนุนโดย True Move S สาม จี Plus และ Wi-Fi
กลับเข้ามากับคาหนังคาเขานะคะ และนี่คือช่วงค้นเคาะเบาะแสหรือ เค เค File ซึ่งเราเปิดประเด็นเอาไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะคะ เรื่องของการทดสอบน้ำทดสอบเครื่องกรองน้ำว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่เป็นเรื่องภัยใกล้ตัวค่ะ
ยังจำกราฟิก info ภาพนี้กันได้ไหมครับ ดูให้ดีนะฮะ น้ำแก้วไหนที่คุณเลือกดื่ม แล้วน้ำแก้วไหนที่คุณคิดว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์ และน้ำแก้วไหนที่เป็นภัยเงียบ
อือหือ
อันตรายแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะครับ คืนนี้เรามีคำตอบให้หายข้องใจว่าน้ำในแก้วที่ใสสะอาดเนี่ย แต่เมื่อนำมาผ่านการทดสอบที่เห็นจากคลิปใน YouTube เนี่ย เกิดคราบตะกอนสีดำขึ้นเต็มไปหมด
อืม
ขณะเดียวกันน้ำอีกแก้วยังคงใสสะอาดอยู่นั่นเองครับ
อืมมันเกิดมาจากเครื่องกรองน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะ จึงเอาตะกอนออกไปไม่ได้นะคะ หรือว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้ววิธีทดสอบแบบนี้มันใช่หรอ
อืม
วิธีทดสอบแบบนี้เป็นการเล่นกลแบบหนึ่งหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบค่ะ
ภาพการสาธิตรวมทั้งคำกล่าวอ้างที่ถูกบันทึกอยู่ในคลิปวิดีโอต่อไปนี้ทำให้หลายคนเชื่อและเกิดความสับสนว่าน้ำดื่มที่ต่อจากเครื่องกรองน้ำทั่วไปตามบ้านนั้นมีสิ่งเจือปนแฝงอยู่ด้วย
ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการแยกสารละลาย
หลังจากผ่านการทดลองสาธิตนำน้ำทั้งสองแก้วมาเปรียบเทียบทำให้เห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน
ในน้ำ ออก ระหว่าง สารละลายที่มีอยู่ในน้ำที่เป็นสารหนัก น้ำที่เราดื่มไปกันทุกวันทุกวันทุกวัน จะเป็นการสะสมอยู่ในร่างกาย นะครับไม่ต่างกันเลยคุณจะรู้ว่า น้ำดื่มจากมีคุณภาพสำหรับคุณอย่างไร ขอบคุณครับ
ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจคือความสะอาดของน้ำ โดยเฉพาะน้ำที่มีคราบตะกอนอยู่เต็มแก้ว ซึ่งบางคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสิ่งแปลกปลอมที่เห็นอยู่ในแก้วน้ำ อาจไม่ได้เกิดขึ้น จากความสกปรกของน้ำตามที่หลายคนเข้าใจ และหากเป็นจริงตามข้อสันนิษฐาน ก็เท่ากับว่าการทำคลิปวิดีโอชุดนี้ขึ้นมาเผยแพร่ อาจมีเจตนาแฝงอย่างอื่นซ่อนเร้นอยู่หรือไม่
เขาถามว่าโอ้ยน้ำเนี่ยโอ้โหไม่น่าไม่น่ากินเลยโอ้โหไม่ต่อไปนี้จะไม่กล้าซื้อเลยอีกแล้ว
ภาพที่เห็นอาจเป็นเพียงกลลวงของใครบางคนที่ได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้
มีการเล่นกลเคมีดีๆเท่านั้นเอง
หากสามารถทำให้ทุกคนเชื่อได้ว่าน้ำที่เราดื่มอาจปนเปื้อนและเต็มไปด้วยตะกอนรวมถึงคราบสกปรกที่เกิดจากการใช้เครื่องกรองน้ำทั่วไป
น้ำมันถูกแตกตัวมาเป็นไฮโดรเจนก็มาวิ่งมาที่ขั้วอลูมิเนียมอีกอันหนึ่งก็ออกซิเจนนะฮะก็ไป วิ่งไปเกาะที่ขั้วเหล็ก
เมื่อทีมงานนำข้อสงสัยต่างๆไปทำการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์
ก็ออกมาเป็นไฮโดรเจนออกมาก็กลายเป็น กลายเป็นตะกอนเลย
ทำให้รู้ความจริงว่า
นะ
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด สามารถอธิบายได้ง่ายๆจากการสังเกตปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นต่อไปนี้
ตะกอนดำๆนั้น มันเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมานะฮะจากน้ำที่มันมีเกลือแร่แล้วสื่อไฟฟ้าให้ออกซิเจนในน้ำแตกตัวออกมานะฮะเป็นออกซิเจนแตกตัวออกมาทำยากับเหล็ก ขั้วเหล็กนะฮะแต่ถ้าหากว่าไม่มีขบวนการนี้อยู่เนี่ยมันก็เพียงแค่เกลือแร่ที่มีอยู่ในน้ำนั่นเองซึ่งเราสามารถจะดูได้เวลาเราดื่มน้ำเนี่ยมันก็ใสไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน้ำที่มีเกลือแร่อยู่พอสมควรเนี่ยเราสามารถจะอาจจะชิมได้ด้วยซ้ำบางทีจะมีรสนะฮะรส หวานนิดๆอะไรเนี่ยอยู่ปลายลิ้น
น้ำดื่มทั่วไปที่มีประโยชน์นอกจากจะมีความใสสะอาดแล้ว จะต้องมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำดื่มด้วย เมื่อใช้เครื่อง ที ดี เอส Meter ตรวจดู ก็จะพบว่าในน้ำแต่ละแก้วจะมีแร่ธาตุเจือปนอยู่
เขาใช้น้ำที่บริสุทธิ์
และเมื่อนำเครื่องนี้ไปวัดค่าในน้ำกลั่น
เป็นน้ำกลั่น
ที่ใช้สำหรับเติมในแบตเตอรี่รถยนต์ ค่าที่ได้จึงเท่ากับศูนย์ แสดงว่าน้ำที่เห็นอยู่ในแก้วนี้คือน้ำบริสุทธิ์ที่ปราศจากแร่ธาตุ จากการทดลองนี้ยืนยันได้ว่าตัวเลขจากเครื่อง ที ดี เอส Meter สามารถแสดงเพียงผลการวัดจำนวนแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำเท่านั้น ไม่สามารถวัดค่าความสะอาดของน้ำ ได้ตามที่หลายคนเข้าใจผิด
สองร้อยกว่านี่จะกินน้ำแร่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นในเครื่องแม่พิมพ์ไฟฟ้าเนี่ยเราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้ว
ส่วนตะกอนที่เกิดขึ้นเป็นเพียงปฏิกิริยาทางเคมีในน้ำที่มีแร่ธาตุเท่านั้นเอง
มันจะมีฟองไฮโดรเจนนะฮะ
และเมื่อนำเกลือแกงมาเติมลงในน้ำกลั่นซึ่งเป็นน้ำที่ปราศจากแร่ธาตุ เพียงไม่นานน้ำในแก้วดังกล่าวได้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีขึ้นเช่นกัน
ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากความสกปรกในน้ำเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เกิดจากการแตกตัวของโมเลกุลน้ำซึ่งประกอบด้วยออกซิเจนกับไฮโดรเจนนะออกซิเจนก็ไปทำยากับเหล็กก็ออกมาเป็นตะกอนไฮโดรเจนก็วิ่งไปที่ขั้วอลูมิเนียมออกมาเป็นแก๊สไฮโดรเจนปุดๆออกมาก็เท่านั้นเองนะเรื่องเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ ถ้าคนที่ไม่รู้และดูด้วยตาอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะหลงเข้าใจผิดได้เหมือนกัน
คลิปวิดีโอนี้จึงกลายเป็นเพียงกลลวงของใครบางคนที่ถูกจับผิดได้แบบคาหนังคาเขา หลังจากใช้ปฏิกิริยาทางเคมีเปลี่ยนน้ำดีที่มีแร่ธาตุให้กลายเป็นน้ำเสียเพียงเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างที่แฝงอยู่โดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะตามมาและไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากมีผู้หลงเชื่อดื่มน้ำบริสุทธิ์ที่ปราศจากแร่ธาตุเหล่านี้เข้าไป
แล้วน้ำก็เลยไปหลอกคน
น้ำดื่มโดยในโลกนี้นะที่ถูกต้องนะควรจะต้องมีเกลือแร่เป็นส่วนประกอบสำคัญระหว่างน้ำที่มีเกลือแร่กับน้ำที่มีไม่มีเกลือแร่เนี่ยแตกต่างกันมากต่อสุขภาพของร่างกายในร่างกายของเราซึ่งมีน้ำประกอบอยู่ตั้งเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโดยโดยเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำบริสุทธิ์เข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราขาดเกลือแร่พวกนี้ ก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาในขณะที่เราดื่มน้ำ ที่มี เกลือแร่อยู่แล้วทำให้ร่างกายไม่ต้องไปปรับ ไม่ต้องไปปล่อย เกลือแร่ออกจากร่างกายเราเลยก็ทำให้ร่างกายไม่สูญเสียเกลือแร่
ข้อมูลดีมากแต่ผมยังงงอยู่เพราะมันจะหลายคนดูอยู่อาจจะงงแล้วตกลง
อืม ค่ะ
น้ำดื่มที่ผมซื้อมาจากเครื่องกรองหรือว่าเครื่องกรองมามาทำเองที่บ้านตกลงอันนั้นสะอาดหรือไม่สะอาดแล้วน้ำขวดสะอาดกินอันไหนพี่อันไหนมีเกลือแร่กันพี่
สรุปง่ายๆคือคลิปนี้นะคะสกู๊ปนี้เราจะบอกคุณผู้ชมว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยไม่ต้องเป็นระบบที่มันฮาลูฮาลามากหรอก
อืม ครับ
ถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำที่กรองเอาความสกปรกออกในเบื้องต้นเนี่ยถือว่าดื่มได้นะคะสำคัญคือแบคทีเรียมากกว่า
ครับ
แต่ว่าต้องมีแร่ธาตุปนเครื่องกรองน้ำที่ไฮเทคมากๆบางรุ่นเนี่ยนะคะดิฉันไม่ควรจะเอ่ยชื่อเนี่ยที่เขาเสนอขายกันเนี่ย
อืมอืม
มันกรองเกลี้ยงเลยอันนั้นนะคุณกินเข้าไปเดือดร้อนแน่
อ๋อ
เพราะว่าร่างกายเราต้องการแร่ธาตุค่ะ
อืม
ธาตุเหล็กที่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในการทดลองเนี่ยนะคะเป็นธาตุที่ร่างกายต้องการถ้าเราไม่มีธาตุเหล็กเราก็ไม่แข็งแรงบำรุงกระดูกเลือดอะไรพวกนี้ไปกันใหญ่นะคะสรุปคือต้องมีแร่ธาตุผสมในน้ำแล้วก็ไอ้ฟูๆที่เห็นนั่นน่ะเป็นปฏิกิริยาเคมีที่ทดลอง
ครับ อืม
ในการดื่มปกติเราไม่ได้มีแบบปลั๊กไฟมาเสียบเนี่ยค่ะมันจะได้มีแบบว่าขึ้นอะไรขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้เท่าทันเล่ห์กลของวิธีการโฆษณาขายเครื่องกรองน้ำยุคใหม่กันนะคะ
อืมอืม ผมเคยคิดเสมอตอนสมัยก่อนที่ผมดูเขาเอาบอกว่าเอาน้ำกลั่นมาเติมแบตนะแล้วความรู้สึกว่าน้ำกลั่นมันสะอาดแล้วเอากินไม่ได้
อ่า ใช
แล้วคนก็บอกเฮ้ยกินไม่ได้อ๋อตอนนี้รู้แล้วมันขาดพวกแร่ธาตุนั่นเอง
่ ใช่ ค่ะคุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook ของรายการนะคะเรามีเป็นกราฟิกอินโฟบอกเอาไว้นะคะว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะแร่ธาตุมีประโยชน์กับร่างกายอย่างไรถ้าไม่มีแล้วจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วแก้วน้ำแบบไหนที่เราจะรู้ว่ามีหรือไม่มีแร่ธาตุเนี่ยค่ะน้ำดื่มในอุดมคตินี่คือข้อมูลนะคะที่เราแชร์เอาไว้ใน Facebook ของรายการเข้าไปแชร์เพจนี้กันได้เลยค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับเราไม่เจอกันอีกสองสัปดาห์นะครับค้นเคาะเบาะแสเนี่ยจะคุยถึงเรื่องความเดือดร้อนของคนเดินเท้ากันฟุตบาทที่มีไว้สำหรับพวกเราเดินไปทำงานไปไหนก็ตามเนี่ยตอนนี้จะมีร้านอาหารตั้งอยู่เพียบเลยนะพี่ใช่ไหมเดินก็ไม่ได้ขี่จักรยานก็ไม่ได้เพราะ
แน่นอน บนละบนละ
ถ้าคุณอยากจะมาบ่นเรื่องนี้แล้วก็ส่งภาพเข้ามาส่งคอมเมนต์เข้ามาทาง Facebook Fanpage ของเรากันแล้วกันนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าคุณส่งมาเยอะหลายแง่มุมแล้วก็จะกระหน่ำให้คุณแบบเต็มที่โทรฟุตบาทของฉันคืนมานะยะนะคะช่วยกันส่งมาค่ะคุณผู้ชมคะเอาล่ะตอนนี้ช่องทางของเรานะคะโทรศัพท์ก็ยังดังตลอดค่ะศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ศูนย์ แปด แปด เก้าตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า นะคะ รับโทรศัพท์สดอยู่ขณะนี้ รวมทั้งในเว็บไซต์ของขนังคาเขานะคะ ถ้าจะเข้าไปส่งเบาะแสอย่างที่บอกเนี่ยนะคะในช่วง
ครับ
เค เค File ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค ไฟล์ ดอท คอม และในนั้นยังรวมคลิปและก็กราฟิก info สารพัดอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
แล้วก็ Twitter ของเราอย่าลืมนะครับ แอท เค เค ไนน์ ที วี ด้วยช่วงหน้าสาวๆดูไว้ดีนะครับนี่คือเรื่องเตือนภัยสำหรับผู้หญิงที่โดยสารแท็กซี่ในตอนกลางคืนคุณอาจจะโดนลากเข้าโรงแรมม่านรูดโดยไม่รู้ตัว
จริงเหรอคะ
ฟังไว้นะครับช่วงหน้าครับ
กลัวจังเลยค่ะ
รอดูพี่
เจ้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาว่ากระทำอนาจารเนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยรับสารภาพหรือปฏิเสธ
รับสารภาพว่าพาเข้า
สาวนักเที่ยวเมาไม่ขับกลับแท็กซี่คนเดียวต้องรับชะตากรรม